The Silk Road ตำนานอาหารกวางตุ้งร่วมสมัยแห่ง The Athenee Hotel Bangkok
ถ้าคุณกำลังมองหาร้านอาหารจีนนะคะ ที่มีความคลาสสิกและความร่วมสมัยเข้าด้วยกัน ที่นี่ Silk Road ที่โรงแรม Athenee Hotel นะคะ คือเส้นทางที่คุณไม่ควรพลาด จะอร่อยแค่ไหนตามไปดูกันเลยค่ะ
ที่นี่พร้อมต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วยบรรยากาศที่สง่างาม และรสชาติที่หยั่งรากลึกลงในวัฒนธรรมกวางตุ้ง แต่แต่งเติมด้วยแรงบันดาลใจจากโลกยุคใหม่ ด้วยบรรยากาศห้องอาหารที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เมื่อเทียบกับห้องอาหารอื่นๆภายในโรงแรม หัวใจของร้าน The Silk Road คือเมนูอาหารจีนกวางตุ้งที่ยังคงเคารพรากเหง้าของวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง แต่ได้รับการตีความใหม่ โดยเชฟเฉิงกำซิงผู้คร่ำหวอดในวงการอาหารจากโรงแรม ห้า ดาวในฮ่องกงและมาเก๊า ก่อนที่จะย้ายมาอยู่เมืองไทยนานกว่า ยี่สิบ ปี อาหารทุกจานที่เสิร์ฟจึงเต็มไปด้วยความพิถีพิถัน เมนูที่เด่นของร้านนะคะ จะมีให้เลือกหลากหลายทั้งติ่มซำ signature เช่นกรรเชียงปูนึ่งผงกะหรี่ ฮะเก๋าคาเวียร์ และขนมจีบเป่าฮื้อ และที่ขาดไม่ได้เลยคือเป็ดปักกิ่งที่ย่างหนังกรอบ ซึ่งนำมาย่างผิวให้ดูและแล่กันตรงนั้นเลย เสิร์ฟด้วยหน้าตาแบบร่วมสมัยด้วยไข่ปลาคาเวียร์ พร้อมกับชุดผักและแป้ง ส่วนเนื้อเป็ดที่เหลือก็มีให้เลือกนำไปทำหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ผัดซอส เอ็กซ์ โอ หรือว่าผัดหมี่ เอ็กซ์ โอ ซึ่งแต่ละเมนูนี่ก็น่าทานเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอาหารอื่นๆถ้าเลือกไม่ถูกว่าจะสั่งอะไรดี แนะนำเป็นชุดอาหารรสชาติล้ำค่าแห่งท้องทะเล ที่รวมเมนูเด่นๆของทางร้านไว้ ประกอบไปด้วย ไข่ขาวผัดกังปวยสองสี ซุปพระกระโดดกำแพง กระเพาะปลาสดทอดราดซอสน้ำแดง ข้าวอบคลุกเป่าฮื้อเส้นเห็ดหอม และของหวานอย่างวุ้นสตรอเบอรี่และแป้งข้าวเหนียวไส้งาดำช็อกโกแลต